ไปแล้วมาแล้วครับโอ้โห จะติดไหมเพิ่งโดนฝนไปติดด้วยโอ้โหโชคดี มั่งมีสีสุขครับทุกทุกท่านครับวิ่งไปเลยเอาไปสี่คูณร้อย แหมเป็นยังไงครับทุกแกเป็นไงบ้างน้องปอยนี่เฮ้ยเฮ้ยสายพันไว้เฮ้ยไอ้น้องสายพัน ดูสายด้วยดูสายด้วยเอาไปไป ไปเลยนั่นแน่มันเป็นอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ลูกหลานชาวยะลา นี่ต่อให้มึงเดินขาแพงมึงก็ดีพวกมึงลูกหลานชาวยะลา ไปเลยเอาวนไปดูสายนะลูกระวังสะดุดสาย เออมันต้องอย่างนี้ จัดเต็มครับ จัดเต็มโดยห้างทองเยาวราชตาดาวหนึ่งสองสุดยอด นี่มังกรเล่นน้ำพุนะครับนี่มังกรเล่นน้ำตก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 ทรายขาวหรือเปล่าเนี่ย สุดยอดนะครับ นี่ออกงานแรกแล้วนะครับ อาจจะมีตะกุกตะกักบ้างนะครับไปเลยลูกไปเนี่ยโอ้โห เราไม่เป็นไรเราคณะน้องใหม่ นี่โอ้โหน้ำตกหมดแล้ว เอาไหว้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 ฟ้าดินในการแสดงหมดหรือยังครับ หมดแล้วใช่ไหมเอาขอเสียงปรบมือให้สิงสันชวนไทยแลนด์เลยครับ หมดแล้วครับเสียงผมก็หมดแล้วครับ นี่มังกรคารวะนะฮะ นี่ออกมาใหม่สดๆร้อนๆเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับจัดเต็มโดยห้างทองเยาวราชตาดาวหนึ่งสองนะฮะอ้าวไหว้ไหว้ลูกไหว้ นี่ ให้หวังสุมิง ให้อย่างเดียวเลย หัวหน้าอ๋องอ่ะเฮงอ่ะ นี่ครับอ่าคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ